มาครับมื้อนี้มาเบิ่ง6610ครับมื้อนี้ คลิปนี้ก็บ่ได้ถ่าย10ล้อครับมาถ่ายรถไถ เอา6610มาแต่งทางให้ TT 2.50ครับนิวฮอลแลนด์คือกัน รถน้องกับรถพี่ พี่ก็มาแต่งทางให้ครับพร้อมกับสิดันดากให้ ออกตัวให้จักหน่อย รถคันน้อยนะครับมันใส่มัน ประมาณจัก3-4ตันนี่แหละเนี่ยอยู่สาลีเนี่ย ก็เลยต้องให้ รุ่นพี่กับรุ่นใหญ่มาแต่งทางให้ครับ สาเหตุที่บ่รุ่นพี่ลากก็ คือการประหยัดน้ำมันครับ ลุงแปงก็อยู่ใกล้นี่ละ มันเอารุ่นพี่ไปลากก็สิเปลืองน้ำมันแหน่ ก็เลยเอารุ่นน้องมาลาก นี่แหละครับค่อยๆเกตถมไปแล้วครับถมโศก ฝนตกก็มีโศกมีหยังนะครับป่ามันเนี่ย เกตแล้วๆก็สิไปดันดากให้จักหน่อยนะครับ
เอาละครับดันแล้วครับ
นี่ก็ไปดันดากเลยครับเนี่ย
พี่มาดันน้อง ปึ๊บ ไปแล้วครับ โอ้ ไปเลยไปเลย ไปเลย โอ้ดันตรงหน่อยเดียวครับ ไปแล้วครับนำมาทันเลยเด้อ โอ้
โคตรแห้ง
เอาดันตรงจังหน่อย ไปส่งกันไปแล้วครับพี่กับน้อง
อาจารย์